คลิปนี้เราจะมารีวิวโรงแรมเปิดใหม่ใจกลางเชียงใหม่ ที่นี่ก็คือ Hotel Sensai โรงแรมน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดเมื่อไม่นานมานี้ ทั้งทำเลที่ไม่ไกลจากสนามบิน ใกล้ชิดติดนิมมาน และพลาดไม่ได้กับร้านอาหารญี่ปุ่นโอมากาเสะ by Hotel Sensai ที่รอเสิร์ฟคอร์สอาหารญี่ปุ่นสไตล์โอมากาเสะแบบดั้งเดิมจากญี่ปุ่น จะแตกต่างจากที่อื่นยังไง แล้วโรงแรมนี้จะสวยแค่ไหน ไปดูในคลิปนี้กันเลย Hotel Sensai เป็น boutique luxury hotel ที่ได้ไอเดียการออกแบบผสมผสานระหว่างไทยล้านนาและความเป็นญี่ปุ่น ให้ออกมาในรูปแบบ Timeless Elegance หรือสง่างามเหนือกาลเวลา ห้องพักของที่นี่มีเพียง ยี่สิบสาม ห้องและอีกหนึ่งเพนท์เฮาส์ ห้องทั้งหมดจะอยู่บนตึกล้อมรอบสระว่ายน้ำที่อยู่ตรงกลาง สระว่ายน้ำของโรงแรมนี้จะเป็นสระแบบปรับอุณหภูมิได้ ก็คือถ้าอากาศร้อน เราก็จะลงเล่นน้ำเพื่อให้สดชื่นผ่อนคลาย แต่ถ้าในหน้าหนาวก็จะเป็นสระน้ำอุ่นให้เล่นน้ำได้สบายๆ เข้ามาดูในห้องพักของเรากันนะคะ ห้องของเราในครั้งนี้ก็คือห้อง Corner Suite ค่ะ ซึ่งภายในห้องเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกัน ก็คือห้องนั่งเล่น ห้องน้ำและห้องนอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องนั่งเล่นกันก่อนค่ะ เดินเข้าประตูมานะคะ ด้านนี้ที่เราจะเจอก็คือมินิบาร์ค่ะ ซึ่งมินิบาร์ของที่นี่นะคะ ให้มาค่อนข้างครบเลยทีเดียว มีขนมถุงๆ มีชากาแฟนะคะ มีเครื่องทำน้ำร้อน แล้วก็มีเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลพร้อมน้ำดื่มนะคะ ที่ให้มาหลายขวดเลยทีเดียว ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตู้เย็นค่ะ เป็นตู้เย็นขนาดเล็ก ซึ่งในตู้เย็นเนี่ยเขาก็จะใส่เครื่องดื่มมินิบาร์อะไร เป็นพวก soft drink นะคะ ให้ทุกอย่างเลย ถ้าใครมาพักที่นี่นะคะ ขนมและเครื่องดื่มในตู้เย็นเนี่ย ครั้งแรกของการเข้าพักหนึ่งครั้งก็คือจะเป็น complimentary ค่ะ สามารถทานได้เลย แต่ว่าจะให้แค่ครั้งเดียวนะ ถัดมาด้านนี้ค่ะจะเป็นโซฟานะคะ พร้อมที่วางเท้านั่งพักค่ะ แล้วก็จะมีโซฟายาวที่แบบใหญ่มาก แล้วด้านหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นหน้าต่างนะคะ ให้แสงเข้ามาในห้อง ด้านนี้จะเป็นโต๊ะและที่นั่งนะคะ มีสองเก้าอี้ คล้ายๆแบบที่นั่งทานอาหารหรือนั่งทานอะไรเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ถ้าใครเช็คอินเข้ามานี่ค่ะ เขาก็จะมีขนมเป็น welcome set ไว้ให้นะคะ วางไว้พร้อมกับอันนี้ก็คือเราได้การ์ด welcome ด้วยนะคะ จากทาง Room Division Manager ค่ะ ถัดมาด้านนี้นะคะ ผนังด้านนี้เขาก็จะเป็นทีวีค่ะ ติดผนังมาให้ ซึ่งจอค่อนข้างใหญ่มากๆ แล้วทีวีเนี่ยก็จะสามารถดูพวก Netflix กับ YouTube ได้ค่ะ เดินต่อเข้ามาในโซนของห้องน้ำกันก่อนนะคะ ห้องน้ำเนี่ยให้พื้นที่มาค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวค่ะ มีอ่างอาบน้ำทรงกลมขนาดใหญ่นะคะ มีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า มีอ่างล้างหน้าให้สองอ่างด้วยกัน ซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีพวก amenity kit วางไว้นะคะ แล้วก็จะแยกเป็นห้อง shower box กับโถสุขภัณฑ์ค่ะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของห้องนอนแล้วค่ะ ห้องนอนเนี่ยค่ะเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับเตียงขนาดใหญ่เป็นเตียง king size นะคะ ซึ่งบนเตียงเขาจะให้หมอนมาคนละสองใบด้วยกัน แล้วก็มีหมอนอิงนะคะ บริเวณหัวเตียงนะคะ ก็จะมีสวิตช์ไฟที่เป็น master มี night light นะคะ มีไฟอ่านหนังสือ มีปลั๊กไฟ แล้วก็มีโทรศัพท์ค่ะ และมาเชียงใหม่นะคะ ขาดไม่ได้เลยคือเครื่องฟอกอากาศค่ะ ข้างๆเตียงจะมีโต๊ะสำหรับนั่งทำงาน เพราะว่าเป็นแบบว่าโซนที่มีปลั๊กไฟ มีโคมไฟอะไรอย่างงี้ให้เสร็จเลย ปลายเตียงของห้องนอนนะคะ จะมีทีวีอีกเครื่องหนึ่งซึ่งสามารถดู YouTube แล้วก็ Netflix ได้เหมือนกันเลย ด้านข้างเตียงอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโซฟาค่ะ ชุดโซฟานั่งพักผ่อนนะคะ ใกล้ๆกันนี้จะมีประตูเลื่อนสามารถเปิดออกมานอกระเบียงได้ ซึ่งนอกระเบียงเนี่ยเขาก็ยังจะมีชุดโต๊ะเก้าอี้ให้เรานั่งรับลมธรรมชาติด้วยนะ แล้วก็ระเบียงห้องของเราเนี่ยจะเป็นวิวสระว่ายน้ำค่ะ ถัดเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น walk-in closet ค่ะ คือจะเป็นส่วนในตู้เสื้อผ้า มีตู้เซฟนะคะ มี slipper รองเท้าเดินในห้อง มีเตารีด มีเครื่องชั่งน้ำหนัก แล้วก็ที่วางกระเป๋าค่ะ room tour ในห้องกันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจองคอร์สทานโอมากาเสะของโรงแรมนี้ไว้ด้วย คือแบบเลิศมาก มาโรงแรมที่เชียงใหม่แล้วมีคอร์สโอมากาเสะให้ทาน จะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ
โอมากาเสะ by Hotel Sensai เป็นห้องอาหารญี่ปุ่นภายในโรงแรม อยู่บริเวณชั้นหนึ่งติดกับล็อบบี้ ที่นี่เป็นห้องอาหารญี่ปุ่นแบบโอมากาเสะดั้งเดิม เสิร์ฟแบบไคเซกิ fine dining คือขนาดของคำที่เสิร์ฟจะใหญ่กว่าคำของโอมากาเสะทั่วไป และมีการผสมผสานวัตถุดิบและเทคนิคการปรุงอาหารจากหลายประเทศไม่เหมือนที่ไหน ห้องนี้เขาให้บริการเป็นช่วงเวลานะวันละสามรอบ มีคอร์สให้เลือกเยอะมาก วันนี้เราเลือกทานเป็น premium course มีทั้งหมด สิบแปด คำ รวม welcome drink และน้ำชาร้อน ราคาคนละ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อันนี้เป็นเกลือใช่ไหมคะ
ครับผมเป็นเกลือครับ
ไม่ได้ให้กิน
ไม่ไม่ได้กิน <laughs> เอาไว้รองตัวน้องเขาครับ ดูควัน
ควันขึ้น
If I had a tail, yeah, if I did, then I would swing it, be swinging it in front of you. I would swing it to the beat, I'd be a mover, and everyone be jealous of my tush. I just want.
อันนี้เป็นเมนูสอง สองเมนูที่รวมอยู่ใน item เดียวนะครับ ก็คืออุนางิครับ ที่เรามา deep fry กับสาหร่ายนะครับ อันที่สองแยกออกมาเนี่ยจะเป็นฮอนมุคุโรชูโทโร่เอามาย่างกับสมุนไพรพื้นบ้านของเรานะครับ เสิร์ฟพร้อมกับโทริยากิครับ
If I had a tail, if I had a tail, yeah, if I did, then I would swing it, be swinging it in front of you. Now don't call me mean, I just want someone to love me, someone to lick my wounds and kiss my aching body.
จากซ้ายไปขวานะครับ abalone หรือว่าหอยเป๋าฮื้อนะครับ Giant Scallop ของฮอกไกโดโฮตาเตะครับ แล้วก็นี่เป็นฟัวกราของฮังการีครับ
Wish I had a tail, wish I had a tail. 'Cause if I did, then I would swing it, be swinging it in front of you. If I had a tail, if I had a tail, yeah, if I did, then I would swing it, be swinging it in front of you. Wish I had a tail.
กลับขึ้นมาบนห้องเขามีบริการเทิร์นดาวเปิดเตียงเตรียมรองเท้า และมีสบู่เป็นของที่ระลึก พร้อมเรื่องเล่าเกี่ยวกับล้านนา ส่วนมื้อเช้าของที่นี่เป็นแบบ à la carte บุฟเฟ่คือจะเป็นอาหารเช้าตามเมนูให้เราเลือกสั่งได้ไม่อั้น แล้วอาหารเช้าแต่ละเมนูคือน่าทานมาก ใครที่กำลังมี plan มาเที่ยวเชียงใหม่แล้วอยากนอนในตัวเมืองเราแนะนำที่นี่เลย